ความสำเร็จใดใดในโลกนี้ ไม่เคยมีพ่อค้าแบกมาขาย ต้องมุ่งมั่นหมั่นศึกษาทั้งหญิงชาย เพื่อความสุขความสบายเมื่อปลายทาง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางและว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควและเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญาบังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมว่าครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอนะครับได้มีโอกาสเข้ามานั่งทักทายนะครับได้มีโอกาสเข้ามานั่ง พูดคุยนะครับนะหรือว่าพบปะกับแฟนคลับทุกๆท่าน ก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับนะเข้าสู่การเยี่ยมชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ ก็อย่าลืมนะครับที่ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมหากท่านชมแล้วท่านเห็นว่า ในแต่ละคลิปในที่โอนะครับนะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์ และกดติดตามนะครับนะหรือว่าหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะ เมื่อท่านชมแล้วนะครับนะก็หากท่านติดตรงไหนนะครับนะ แล้วก็มีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับก็ ในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ได้ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็ ขออนุญาตเอาไว้จริงๆก็จะไม่ได้ตอบให้ทุกท่านนะครับนะก็เนื่องจากว่า ฟังดูผิวเผินนะครับนะเป็นคำถามคำตอบดูเหมือนจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับอันนี้ก็ ขออนุญาตนะครับก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านเอาละครับวันนี้ก็ จะใช้เวลานะครับสั้นๆในการทำคลิปนี้นะครับนะ ที่วางอยู่หน้ากล้องขณะนี้นะครับก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีด เทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับนะ ก็คือ โดยเฉพาะมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับที่วางให้ท่าน เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับจะเป็นมีดด้ามไม้นะด้ามงาฝักไม้หรือด้ามไม้ฝักไม้ก็ตามนะ ก็จะมาเปิดให้ท่านได้รับชมนะครับนะ เอาละครับวันนี้ก็จะขออนุญาตนะครับจะให้ท่านชมก็คือมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีด ต้องเรียกว่าเป็นมีดปากกานะครับนะ พอรวมด้ามฝักแล้วมีความยาวอยู่ประมาณ 5-6 นิ้วเท่านั้นเองนะ นะครับนะ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพของเรานะครับแต่มีดเล่มนี้ นะครับก็ ดูผิวเผินนะครับนะคนบางคนก็ คิดว่าเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดหนองศรีนวลนะ นะครับเป็นมีดขนาดจิ๋วนะครับเป็นมีดขนาดพกพานะ ด้ามไม้ฝักไม้ที่สำคัญนะครับนะทั้งเล่มนะครับนะสำหรับมีดเล่มนี้จะเป็น ฝักก็จะเป็นไม้คูนนะและก็ด้ามก็จะเป็นไม้คูนนะครับนะที่สำคัญแม้ที่รัด อาจจะเป็นรัดด้ามก็ตามจะเป็นรัด ฝักก็ดีนะครับนะ ก็จะเป็นเชือกส่วนหนึ่งแล้วก็จะเป็นหวายนะครับส่วนหนึ่งนะ ก็ ผมบูชามานะครับนะได้มาก็อยู่ในสภาพแบบนี้นะครับนะ ก็ มีเล่มนี้ก็ มีความเป็นเดิมๆนะครับนะ ก็มีทุกเล่มนั่นแหละครับก็เดี๋ยวขออนุญาตซูมนะครับนะให้ท่านได้เห็นรายละเอียดนะ ได้มาแบบไหนนะครับนะก็จะรักษาสภาพเอาไว้แบบนั้นนะ รักษาความเดิมๆเอาไว้นะครับนะตรงโคนของฝักนี่ก็จะ รัดด้วยหวายนะครับรัดด้วยหวายนี่นะ ก็ครับนะครับนะก็ส่วนตรงปลายของฝักนี่ก็จะรัดด้วยเชือกนะ ก็ มาเดิมๆนะครับนะมาเดิมๆนี่นะครับนะในส่วนของ ด้ามก็จะรัดนะครับนะเชือกเอาไว้เช่นเดียวกันนะ นี่ปลายด้ามของ มีเล่มนี้นะครับนะ ไม้คูนนะครับเป็นไม้คูนทั้งเล่มเลยนะ เอาล่ะครับพอดูในส่วนของภายนอกไปแล้วนะครับนะ ก็มาดูในส่วนของ ภายในนะครับนะ นี่นะครับนะเป็นมีดนะนี่แหละครับก็ส่วนใหญ่คน พอเห็นใบโพนะครับสัญลักษณ์แบบนี้ก็จะ ตอบเลยว่าเป็นหลวงพ่อลุ่งนะครับนะ แต่เล่มนี้นะครับก็ เจ้าของเดิมก็ยืนยันนะครับนะยืนยันมา นะครับนะเป็น มีดหลวงพ่อเดิมนะครับที่ท่านได้สร้างขึ้นมาใน ยุคนะครับเขาเรียกว่าไปเป็นประธานสร้าง วัดนะครับนะสร้างโบสถ์นะให้กับทางวัดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะ ต้องเรียกว่าเป็นมีดที่ท่านสร้างร่วมกันมาก็ได้นะครับนะแต่ก็ จะเน้นเป็นสัญลักษณ์ในลักษณะของมีดหลวงพ่อลุ่งซะมากกว่านะ แต่จริงๆแล้วนะครับนะคนที่ สร้างจริงๆมีดรุ่นนี้นะครับนะก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพของเรานั่นแหละนะ นี่นะครับก็มาให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมนะ เอาละครับก็การเข้ามาศึกษานะครับการเข้ามาเรียนรู้นะ หลักๆในการที่จะเข้ามาพิจารณาก็มีอยู่3อย่างนะครับนะ1ก็ เข้ามาดูนะครับแล้วก็เข้ามาพิจารณาในเรื่องของความเก่านะ นะครับนะมาพิจารณาถึงความเก่า2ก็เข้ามา พิจารณาก็คือในเรื่องของ ความเป็นธรรมชาตินะครับนะ มีดเล่มนี้เป็นมีดนะครับนะ บางคนก็บอกว่าดูเหมือนจะใหม่ๆอยู่นะครับนะจริงๆเป็นมีด เราจะไปดูตรงนั้นไม่ได้นะครับนะมีดบางเล่มนี่ก็ บางเล่มนะครับก็ถูก เขาเรียกว่าผ่านการใช้งานมาค่อนข้างดีนะค่อนข้างปราณีตว่ากันง่ายนะครับนะ ได้ผ่านการดูแลรักษาเขาเรียกว่ามาเป็นอย่างดีนะ ดูสันมีดนะครับดูสันมีดนะนี่นะครับนะเรียกว่า เป็นสันปะหมอนะครับนะงดงามมากเลยทีเดียวนะเป็นมีด ขนาดจิ๋วนะครับนะเป็นมีดขนาดจิ๋วนะต้องเรียกเป็นมีดปากกาดีกว่านะ นะครับนะเป็นมีดขนาดพกพานะที่สำคัญนั้น เป็นไซส์ที่นิยมกันมากนะครับมีดแบบนี้นะ นี่นะครับก็นะ นี่ก็เรียกว่านะครับนะเป็นสันปะหมอมาตลอดแนวนะ นะครับนะ เราดูมีดนะครับนะบางมีดบางเล่มเนี่ยก็จะเป็นมีดยุคปลายก็จริงนะครับนะของหลวงพ่อเดิมแต่บางเล่มก็จะผ่านการใช้งานมาเยอะก็จะ ช้ำเยอะนะ แต่สำหรับเล่มนี้นะครับก็เป็นมีด ที่ได้ผ่านการใช้งานมานะครับนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือได้ ผ่านการดูแลรักษามาเป็นอย่างดีนะครับก็เลยอยู่ในสภาพที่ เห็นนี่แหละนะครับนะสภาพเรียกว่าเกือบ 100% นะ บางคน นะครับนะถ้ามีดอยู่ในมือ เดิมๆเนี่ยเรียกว่าเขารักษาจริงๆนะเขารักษาจริงๆนะครับนะรักษาดีนะก็ โดยเฉพาะถ้ามา อยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะอีก แล้วก็จะทำให้การดูแลรักษาก็คือเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันนะครับนะโดยเฉพาะก็มาอยู่กับผมนะครับนะ ก็จะถูกชโลมน้ำมันนะครับนะ เอาไว้อย่างต่อเนื่องนะครับนะ น้ำมันที่ผมนำมาชโลมนะครับก็จะเน้นเป็นน้ำมันมะกอกนะครับและก็น้ำมันมะพร้าวนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะซึ่งเป็นน้ำมัน คนโบราณเขาใช้กันนะ ก็จะชโลม เอาไว้นะครับนะเพื่อรักษาผิวนะเพื่อรักษาผิวของ มีดนะครับนะ ทุกๆเล่มนะครับที่อยู่กับผมเนี่ยเรียกว่าเป็น ได้ผ่านการดูแลเขาเรียกว่ารักษาเป็นอย่างดีนะครับนะเมื่อสักครู่ก็นะครับที่ท่านดูก็จะเป็นในส่วนของภายนอกนะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของภายในของฝักนะครับนะ ภายนอกที่เราเห็นไปสักครู่นี้ก็ว่าเก่าแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะครับนะ นี่นะครับนะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะ ผมพยายามจะให้ดูนะครับให้ทุกท่านดูให้หมดนะครับนะทุกซอกทุกมุมนะไม่จะเป็นในเรื่องของภายนอกภายในนะ ก็ เปิดก็เรียกว่าไม่มีอะไรต้องปิดกันนะครับนะ นี่นะครับเป็นมีดนะสำหรับมีดเล่มนี้นะเป็น นะครับนะเป็นด้ามไม้นะครับนะ ฝักไม้ที่สำคัญนั้นนะครับเฉพาะใบนะครับเฉพาะใบมีดเล่มนี้ก็ อยู่ประมาณสัก ไม่ถึง3นิ้วดีนะครับนะไม่ถึง3นิ้วดีนะ แต่ตีไปสัก3นิ้วนั่นแหละนะครับรวมด้ามฝักก็5-6 นิ้วนะ5-6 นิ้วนะครับนะเป็นเสมาใบโพเปลวเพลิงนะครับนะ แล้วก็ลายเป็นเถาวัลย์กนกนะครับนะเป็นลายเถาวัลย์กนกนี่นะก็ นะครับนะ เอามาให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมนะครับนะเป็น มีความงดงามนะครับนะมีความปราณีตมากๆนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ นะครับเรียกว่า เต็มไปด้วยคราบไคลนะครับเต็มไปด้วยสนิมตั้งแต่ โคนจรดปลายนะ นี่นะครับนะสำหรับนะ นะครับนี่แล้วก็ พยายามจะให้ดูนะครับนะก็ สันมีดนะครับก็มีความหนานะ ตามมาตรฐานนะครับของมีดนะก็ โดยเฉลี่ยนะครับก็อยู่ประมาณ 4-5 มิลนะ นะครับนะก็แล้วแต่ความใหญ่เล็กนะครับของมีดแต่ละไซส์แต่ละเล่มว่ากันง่ายนะ นะครับถ้ามีดไซส์เล็กก็จะ สันก็จะ เขาเรียกว่าลดตามสัดส่วนนะครับนะ เขาเรียกว่าลดตามอัตราส่วนว่ากันง่ายนะ นี่นะครับก็นะลอง เข้ามาศึกษาลองมาวิเคราะห์ดูนะครับนะ ว่าความงดงามของมีดแต่เล่มนั้นก็ เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะอยากให้ท่านผู้ชมนะเป็นผู้ที่บอกว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับนะ ส่วนคนพูดเนี่ยจะ ไม่อยากจะไปพูดไม่อยากจะไปบอกนะครับว่ามีดแต่เล่มนั้นคือดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะ นะครับนะ ผมว่า อยากให้ท่านผู้ชมเป็นผู้เข้ามาพิจารณามากกว่านะ พอมีแต่เล่มหน้าที่ของผมก็ ได้เขาเรียกว่า นำเอาความหลากหลายนะครับนะนำเอาความหลากหลายมาแนะนำนะมาให้ท่านได้รับชมนะ เพียงแต่ท่านชมแล้วนะครับก็ หากท่านเห็นว่าใช่นะครับอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามานะท่านก็กดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็กดเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะ นะครับนะนี่เรามาดูในส่วนของกันมีดนะครับนะกันมีดเล่มนี้ก็ระหว่างกันกับด้ามนะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าไม้ท่อนเดียวกันนะ ไม่แยกเลยนะครับนะ ก็จะนะครับนะกันนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญนะครับนะเป็นจุดที่ ได้รวบรวมมวลสารนะครับนะ ต่างๆนะเข้ามา บรรจุเอาไว้นะครับเข้ามาบรรจุเอาไว้ในกันนะครับนะเช่นเกศาของหลวงพ่อนะครับนะหรือจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดนะ และผงวิเศษต่างๆก็จะถูกบรรจุเข้าไปในกันนะครับนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะ ปิดด้วยข้างนะครับปิดด้วยข้างนะเรียกว่าแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะครับตามที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะ นี่นะครับนะเมื่อบรรจุเสร็จก็ถือว่าจบสิ้นนะครับนะเสร็จสิ้นนะ ส่วนเชือกนะครับที่รัดไว้ก็จะเป็นเชือกที่ ผ่านการปลุกเสกนะครับนะหรือเป็นเชือกอาคมว่ากันง่ายๆนะ ไม่ได้เชือกธรรมดานะครับนะ นี่ครับก็มาดูในส่วนของปลายของด้ามนะครับนะเป็นมีดที่ ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับนะค่อนข้างเยอะสำหรับมีดเล่มนี้นะ นะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็อยู่ที่14กับ25วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับก็สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอาจจะเป็นท่าน ใหม่ๆหรือว่าจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับหากท่านชมแล้วเมื่อท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับก็อย่าลืมนะครับก็ให้เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะ หรือหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหน แล้วก็ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้เพียงคนเดียวนะครับก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถาม ของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ